หลายคนสงสัยนะครับว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับไอ้ Class S1 ตัวนี้ข้างบนนี้นะครับคืออะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าไอตัวแต้ม S1 เนี่ยตัวนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมจะอธิบายทีละอย่างนะครับ อ่ะ ให้เรามาที่ตัวอัปเกรดนะครับเข้าไปในบ้านเนาะแล้วก็อัปเกรดนะครับ เราจะเห็นนะครับกด Custom Upgrade นะเราจะเห็นแต้มตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับเนี่ยสมมุติเราเลือกของแต่งมาหนึ่งเนาะจะเห็นแต้มตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าปรับ นะครับจะมีขึ้นมีลงนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่ามันมีแต้มเท่าไหร่บ้างนะครับ โอเคเนาะ ไปดูที่รถกันเลยนะครับ อ่ะมันจะมีเริ่มต้นนะครับคือ Class D นะครับ D 500นะครับเนี่ย Class D 500นะครับเลข500เนาะ นะครับถ้าต่ำกว่า500ก็จะเป็นรถธรรมดาที่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยเข้ามานะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะต่ำกว่านะครับเป็น D 500นะครับ Class เริ่มต้นนะครับ D 500จะเป็นรถที่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะครับนิดเดียวนะครับ แต่งนิดเดียวเนาะก็แล้วแต่พวกนี้นะครับว่า quest มันบังคับอะไรนะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า quest บังคับมันอยู่ตรงไหนนะครับต้องดูยังไงถึงจะเอารถ Class นี้ไปเล่นได้นะครับโอเค นะครับถัดมาเป็น Class C นะครับ Class C อยู่ที่600นะครับ Class C อยู่ที่600นะครับรถ Class C 600นะครับก็จะแรงขึ้นมากว่า Class D หน่อยนึงนะฮะ อ๋อก็ขึ้นอยู่กับ quest นะครับว่าบังคับให้ใช้ Class อะไรนะครับ โอเค Class B นะครับ Class B นะครับตัวนี้จะเป็นรถที่ขับง่ายขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนึงนะครับเพราะว่าใส่ของแต่งเข้าไปด้วยนะฮะ B จะอยู่ที่700นะครับนี่แต้มมันจะตันที่700นะครับ นี่นะ700นะครับ แต้ม Class B ตัน700เนาะ โอเคนะครับทีนี้ Class A ครับ Class A 800เป็น Class ที่พอดีครับนะครับ พอดีครับเนาะก็ในที่นี้หมายความว่าการลง rank หรือว่าลง quest อย่างนี้นะครับปกติแล้วมันจะให้เราจูนประมาณ A 800นะครับ แต่งประมาณ A 800เนาะนี่ Class A นะครับจะอยู่ที่เลข800นะครับรถ Class A ผมจะเยอะหน่อยนึงเพราะว่าใช้ทำ quest บ่อยนะครับ แล้วก็ขับง่ายขับสนุกนะครับ Class A ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับนี่อยู่ที่ A 800นะครับ A 800หมดเลยนะฮะ อ่ะ Class A 800นะครับตัวนี้คือแต้มรถนะครับตัวแต้มคะแนนรถเนาะยิ่งสูงนะครับรถยิ่งแต่งเยอะเนาะมันก็จะแรงนะครับแต่ว่าแรงนะครับก็อาจจะแลกมาด้วยการควบคุมยากนะครับหรือบางคันไม่แรงนะครับแต่ควบคุมง่ายนะครับก็ขึ้นอยู่กับรถที่เราเลือกมาใช้เลือกมาแต่งนะครับ ตัวนี้ต่อมาเป็น Class S1 นะครับ S1 จะอยู่ที่900นะครับเริ่มต้นจาก800ถึง900นะครับ 801 ขึ้นไปเนาะ801 ขึ้นไปถึง 900 นะครับนี่ Class 900 นะครับ Class 900 ก็ส่วนใหญ่ก็จะลง quest เหมือนกันนะครับลง quest festival นะครับแล้วก็เอาไปลงพวก ลง rank นะครับด่านแข่งนี้ครับนี่คือแต้ม S1 900 นะครับ ก็คือแต้มพวกนี้นะครับคือแต้มที่รถเขา บังคับใช้นะครับในการแข่งแต่ละอันเนาะ สมมุติว่าเราลงไปแข่งกับบอทนะครับบอทมันก็จะเซตมาให้เท่า S1 900 ของเรานะครับเราเอา A 800 ไปลงบอทมันก็จะเซตไว้ A 800 นะครับ โอเค S2 นะครับ S2 จะเริ่มต้นที่ 901 นะครับถึง 998 นะครับตรงนี้ ถึง 998 นะครับนี่ 998 นะครับ S2 998 นะตัวนี้รถจะแรงมากเลยนะครับวิ่งประมาณ300 up นะครับ300 up แล้วก็รถจะแรงมากคุมยากหน่อยนึงแต่ถ้าได้รถคันที่คุมดีจูนดีก็จะคุมง่ายนะครับ Class X นะครับ Class X ก็คือคลาสที่แบบเราแต่งตันทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยทุกอย่างมันจะตันเลยนะ10 10 10 10เกือบหมดเลยนะครับ คือรถที่มีสมรรถนะสูงนะครับ Class X นะมีสมรรถนะสูงนะครับซึ่งคันไหนก็สามารถแต่งเป็น Class X ได้นะครับถ้าเราลงอะไรใหม่ลงเครื่องใหม่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ Class X นะครับไม่ค่อยเอาไปลงเล่น quest นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมี quest Class X นะครับตัวนี้ก็คือที่ผมอยากแนะนำก็คือให้เราแต่งทีละคลาสไปก่อนนะครับเพื่อเก็บรถทีละคลาสเนาะแล้วก็ดูว่าแต่ละ quest น่ะเขาบังคับใช้รถของคลาสอะไรนะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับ สีเขียวนะ 999 XX นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการทำให้แต้มมันเพิ่มทำยังไงนะครับ ไปที่รถเลือกรถเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ไปที่อัปเกรดนะครับเป็น tuning นะครับแล้วก็มาที่ custom นะครับเป็นอัปเกรดนะครับตัวนี้กดเข้าไปเลยนะฮะทีนี้มันจะมีหน้าต่าง 1 2 3 4 5 6 พวกนี้นะครับหน้าต่างพวกนี้สามารถเพิ่มแต้มได้นะครับสามารถเพิ่มแต้มได้นะอย่างเช่นอ่ะสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทำเลยนะครับในภาค4เนาะการที่เราทำรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะขับง่ายนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อให้เข้ามาที่รูปเฟืองเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาที่รูปตัวนี้นะครับตัวช่วงล่างล้อนี่ครับนี่นะครับให้สังเกตตัว RWD หรือ AWD นะครับ All Wheel Drive นะครับ AWD นะครับตัวนี้คันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้วนะอันนี้ไม่ได้แต่งนะครับ คันนี้เป็นตัวนี้นะครับจะเป็น RWD ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมันจะมีรูปล้อให้ดูอยู่นะครับจะสังเกตว่าเนี่ยแต้มมันจะลดมันจะเพิ่มนะครับ ก็ให้ลองจูนนะครับตามรถที่เราจะเอาไปลงสนามนะครับแต่ในที่นี้ภาค 4 ผมแนะนำว่าให้ลงเป็นขับ 4 ไปก่อนนะครับยืนพื้นนะครับส่วนตัวนี้คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับตัวนี้คือการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะ จะมีเครื่อง V8 เครื่อง F4 มันก็แล้วแต่รถนะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับพวกนี้เห็นไหมแต้มจะเพิ่มนะครับ เนาะ อ่ะตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่พวกสเกิร์ตใส่สปอยเลอร์อะไรพวกนี้มันก็มีลดมีเพิ่มนะครับมีแต้มมีลดมีเพิ่ม เนาะประมาณนี้นะครับพวกนี้นะครับอะไรที่อยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยสามารถ เพิ่มหรือลดแต้มได้นะครับเห็นไหมเห็นไหมนะครับก็คือ มันสามารถทำได้หมดเลยนะครับพวกเกียร์พวกเพลาต่างๆนะครับคันนี้ แต่งได้ไม่เยอะนะต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าคันอื่นมันจะแต่งได้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วแต่คันเนาะ ลงเทอร์โบลงอะไรเปลี่ยนลูกสูบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเทอร์โบนะครับ เห็นไหม ตัวหม้อน้ำนะครับนี่ มันก็จะมีแต้มนะครับจำกัดของมันนะครับ เดี๋ยวจะลองไปทดสอบให้ดูนะครับว่าทำไมต้องแต่งเป็น Class นั้น Class นี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับแต่ละ quest นะครับของ season นะครับ นี่จะเห็นเนาะไอ season นะครับก็คือ quest สีนี่นะครับสีเหลืองๆเนี่ยส้มๆเนี่ยนะครับเห็นไหมมันเขียนว่า PI 1ถึง800 ก็คือให้เราแต่งรถ Modern Rally นะครับ PI 1ถึง800 มานะครับ หรือ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะตรงนี้ล่ะ นะครับเนี่ยเขาเอา B 700นะครับก็คือแต่ละ quest มันบังคับมันจะบอกอยู่นะว่าใช้รถอะไรนะครับ Retro Rally B 700นะครับอันนี้ก็หมุนเวียนไปตาม ตัวFestival Playlist ตัวนี้นะครับ นี่พวกนี้นะครับมันหมุนเวียนไปตามพวกนี้นะครับ นี่ไอ้3ด่านนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็คืออันนี้ผมเคยแข่งไปแล้วเนาะมันก็เลยยังดูรถไม่ได้นะครับแต่ เราสามารถดูรถได้นะครับโดยการเอาเมาส์ไปชี้พวกนี้แหละมันจะบอกจะใช้ PI 1ถึง800นะครับ100ถึง800อะไรประมาณนี้นะครับข้างบนนี่แหละ Honda A800 นะครับตัวนี้ใช้รถ Honda A800 เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับที่เราจะไปแข่งนะครับ แต่ละด่านเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างนะครับเล่นสักด่านหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราเอารถ Class ไหนไปดีแล้วเราจะเจอบอทอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาเราเห็นไหมมันจะมี Class นั้น Class นี้ให้เราดูนะครับ A 800 C 700อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา A 800นะครับลงแข่งดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมจะเห็นว่า Class นะครับมันจะไม่เกิน A 800นะครับเพราะว่ารถมันบอทมันแต่งมามันจะเฉลี่ยค่านะครับประมาณนี้นะครับเราจะเจอรถ rate ประมาณนี้นะครับ700 800เนาะไม่มีตรงไป B ไม่ C ไม่ D นะครับเพราะว่าเราเอา A 800มามันก็อยู่แถวๆนี้ครับแล้วมันก็จะไม่เกินจาก A ไปเป็น S1 S2 Class X นี้เราจะไม่มีทางเจอรถพวกนั้นนะครับเพราะว่าเราลงตาม แข่งที่เจอกับบอทนะครับตัวนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับการลงมาเจอกับบอทนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโหมด rank นะครับว่าตอนกดเล่น rank เนี่ยมันมีรถอะไรให้เลือกบ้างนะครับ เรามาที่โหมด rank นะครับตรงนี้เนาะใครยังไม่ปลดล็อกนะครับให้เล่น Quick Play ก่อนนะครับพวกนี้เล่น Quick Play พวกนี้ก่อนนะครับให้มันปลดล็อกนะครับ ตัวนี้โหมด rank นะครับFree for all เนาะก็เล่นไปเลยนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้มาลงเล่นสักทีนะครับก็หาห้องสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายโหมด rank อีกทีนึงนะครับว่าเล่นยังไงแล้วก็ต้องเตรียมรถยังไงนะครับ อ่ะแล้วก็หาห้องเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดเข้าแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโอเค มันเข้ามาแล้วเนาะ ในโหมด ranking นะครับ เห็นไหม จะสังเกตว่านะครับนี่เขาบอกเลยนะครับว่ารถจะใช้เป็น S1 900 นะครับS1 900 เราก็ไปแต่งรถมาเลยครับ ให้มันได้ S1 900 นะครับ เอาคันไหนก็ได้ที่มันเหมาะกับสนามนะ สนามเรลลี่ สนามสีเขียวอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ก็คือเนี่ย S1 900 นะครับ นี่จะเป็นเลขสีม่วงตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสุ่มเจออะไรนะครับ เจอสุ่มเจอด่านอะไรใช้รถคันไหน S1 900 นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็เลือกมาสักคันหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่มาดูใหม่ หรือว่าคนที่เคยดูแล้วหรือที่รู้จักแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ